พาคุณผู้ชมไปปักหมุดสถานที่หนึ่งนะตอบโจทย์คนรักธรรมชาติอย่างมากเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยใครกำลังเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวคุณผู้ชมจะฟินขนาดไหนนะถ้าพาคุณผู้ชมค่ะไปนวดผ่อนคลายพร้อมๆกับการชมแม่น้ำปิงไปดูกันสักหน่อยค่ะ ดีดีพาคุณผู้ชมมาเช็คอินรับลมหนาวที่แสนเย็นสบายนะอยู่ที่เขื่อนริมแม่น้ำปิงนั่นเองนะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะงานนี้นะคนที่ขี้เมื่อยอ่ะชอบเป็นพิเศษเลยนะดูสิคะนะนวดเท้าแบบนี้นวดตัวให้หายเมื่อยค่ะเพราะว่าทางชมรมแพทย์แผนไทยเนี่ยก็ได้นำเก้าอี้ผ้าใบเนี่ยมาตั้งวางเรียงรายบริเวณทางเดินด้านบนเขื่อนค่ะเพื่อให้บริการนวดฝ่าเท้านะให้กับผู้ที่ปวดเมื่อยแบบนี้เน้นนวดฝ่าเท้าเป็นส่วนใหญ่คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งหมอนวดแผนไทยทุกคนค่ะคุณผู้ชม เขาจะใช้น้ำมันสำหรับนวดเฉพาะ หรือบางรายถ้าปวดเมื่อยมากๆก็จะใช้ยาหม่องเนี่ยนวดให้ด้วย ทำให้ผู้ที่มานวดเนี่ยต่างรู้สึกผ่อนคลายไปกับสายลมนะคะบางคนถึงกับหลับไปเลยก็มีบางคนก็นอนดูวิวความสวยสดงดงามของแม่น้ำปิงก็เพลินเพลิน หลังจากนวดเสร็จค่ะทุกคนก็จะบอกว่าโอ้ยมันรู้สึกสดชื่นหายเมื่อย หายจริงๆค่ะหายลงไปได้มากเลยนะทีนี้เราก็ไปสอบถามหมอนวดแผนไทยนะคะเขาก็บอกว่า เขาก็จะมาตั้งเก้าอี้รับลูกค้าประมาณ 4 โมงเย็นนะคะจากนั้นเขาก็ลงมือละนวดเท้าไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหมดคนบางครั้งก็ล่วงเลยไปถึง 5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยก็มีเหมือนกัน ส่วนค่าบริการมาดูกันสักหน่อยนะบรรยากาศดีแบบนี้เขาคิดค่าบริการเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชมเขาคิด150 บาทค่ะก็คือจะนวดให้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเลยนะบางคนก็นวดแค่เท้าบางคนเนี่ยเสริมมาหน่อยนวดคอบ่าไหล่ก็ด้วยนะคะราคาเนี่ยก็คิดตามเวลาที่นวดไปนะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวพักผ่อนค่ะโดยเฉพาะเทศกาลลอยกระทงที่กำลังจะถึงนี้ก็อย่าลืมแวะเวียนนะคะคุณผู้ชม ไปนอนนวดฝ่าเท้าไปดูวิวแม่น้ำปิงเนี่ยให้อย่างสบายใจกันเลยนะไปกันได้นะคะคุณผู้ชมพิกัดอยู่ที่เขื่อนริมแม่น้ำปิงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรรับรองว่าหายเมื่อยสดชื่นกลับบ้านไปอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ